รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
โอ้ยตายแล้วของทำไมจะต้องมาส่งวังนี้ด้วยวะ จริงๆเลยเชียว โอ้ยวังนี้จะหมกไหมเนี่ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ยัง
ยังขนได้หมดเลยเฮีย
ยังไม่คิดจะมาช่วยอ้วกของอีกเหรอ
นี่จะช่วยเฮียขนทำไมเนี่ย พ่อขนออกลูกขนเข้าเนี่ยขนกันมาตั้งแต่เช้าไม่เห็นหมดสักที
เออก็นั่นน่ะแหละแล้วพี่หลุยไม่คิดจะมีน้ำใจมาช่วยกันบ้างหรือไง
ใช่ไม่มีน้ำใจเลยพี่หลุยอะนั่งดูเฉย
ลื้อด้วยอาตายไม่มีน้ำใจเหมือนกันเลยไม่เคยได้ยินคำสุภาษิตที่เขาพูดเหรอ น้ำพึ่งเรือ
เสือพึ่งมา
มาทำไม
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเขาหมายถึงน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เฮ้ยเป็นยังไงวะไอ้ตาย
ก็หมายถึงว่ามีอะไรก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ประโยชน์ทั้งคู่เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อ๋อเหรอ
พี่หลุยเดี๋ยวขอพึ่งไปลงปากซอยหน่อยนะ
เฮ้ยมาพึ่งข้าไม่ได้หรอกเพราะข้ามีแต่รถข้าไม่มีเรือ
อ๋อเหรอ
ของสิยืนทำไม
เลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต C&E
ไม่ได้ทะเลาะกันแน่นะ
ไม่ได้ทะเลาะ
ทะเลาะกันจับมือกัน
จับมือ เฮ้ยชัย จับมือกันเว้ย
ทำไมต้องทำหน้างั้นน่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
รักกันจริงใช่ไหม
รักกันจริงครับ
เอ็งหอมแก้มมันสิ เอ็งรักมันไหม
เอารักสิเพื่อนกัน
หอมหน้าผากมัน หอมหน้าผากมัน
หอมหน้าผาก
ถ้ารักกันจริงแล้วก็ จูบกันเลย จูบกัน ดีแล้วรักกันไว้ดีแล้วอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
เดี๋ยวที่ลุงเดินมาตลกตลกแบบนี้ ลุงมีอะไรครับ
ฉันมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไรลุงพจน
รู้จักชื่อลุงด้วยไอ้หลายคนที่จำชื่อลุงแม่นจริงๆ
เอ้ยจะทำอะไรก็ทำ
ทำไมอ่ะ
ทำเร็วๆเข้านางรำกูจะหมดอายุแล้ว
ไม่ใช่นมกล่อง จะบ้าไง
ที่ลุงมาที่เนี่ยมีธุระอะไรกับพวกฉัน
ก็ฉันมีข่าวดีมาบอกไง
ข่าวดีอะไร
คือทางการเนี่ยเขาต้องการชายไทย ที่มีน้ำหนักเกิน20 กิโลกรัมไปเป็นทหาร
เฮ้ย
อะไรลุง
อายุ20หรือเปล่าลุง
ลุงพูดผิดไป
ถ้าหนัก20แล้วก็ที่ยืนอยู่เนี่ยทั้งนั้นเลยนะ
อายุ20นะไปเป็นทหารเพื่อจะไปทำการสงกรานต์
สงคราม
กับต่างประเทศ
จะบ้าเลย
ไปไหม
ลุง แสดงว่าพวกผมต้องไปเกณฑ์ทหารเหรอครับเนี่ย
คัดเลือกทหารด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
พวกผมเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหข่อยว่าไปข่อยว่าไป
โอ้ยไม่รักชาติเลย
ไอ้ช้างนะเอาไป
ไอ้ช้างคุณเองได้เลยนะเนี่ยโอ้โหอกสามศอกแน่นปึก แจ๋วเลยนี่อย่างนี้ดีหนึ่งประเภทหนึ่ง
เฮ้ยลุงเข้าใจผิดแล้ว
อะไร
อย่างฉันเนี่ยดีหนึ่ง <laughs> ประเภทสองฮะ
ไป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 เป็นทหารกันพรุ่งนี้เจอกัน
โอ้ย รู้ว่าตัวเองแก่ก็มา โอ้แม่ ที่จริงอะแม่ก็ไม่น่ามากับฉันก็ได้รออยู่บ้านฉันคัดเสร็จฉันจะกลับเอง
เฮ้ยไม่ได้หรอกแม่ข้าเป็นห่วงเองเองมาคัดเลือกทหารเนี่ยนะข้าก็จะมาคอยให้กำลังใจเองไงเล่า
ป้าจ๋าแล้วป้าอยากให้พี่วันเป็นทหารหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยเป็นสิอยากให้มันเป็นเพราะว่าถ้ามันได้เป็นทหารเนี่ยนะพ่อมันที่ตายไปก็จะได้ภูมิใจ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูเนี่ยนะจะภาวนาให้พี่วันจับได้ใบแดงจะได้ไปเป็นทหาร
เรื่องอะไรเนี่ยมาแช่งลูกข้าฮะข้าไม่อยากให้ครอบครัวข้าเนี่ยตายในสนามรบอีกแล้ว เอ็งรู้ไหมว่าพ่อมันเนี่ยก็ตายในสนามรบเหมือนกัน
เอาเรียกป้านี่ผัวป้านี่เป็นทหารด้วยเหรอ
ไม่ได้เป็นหรอก
แล้วทำไมไปตายในสนามรบอ่ะ
ก็ไปเก็บของเก่าในสนามรบไง พ่อก็เดินไปด้วยกันดีๆแล้วพ่อเขาฉีกเหยียบกับระเบิดตาย
ฉีกไปตายแท้ๆ
ฉีกไปตาย
โอ้ยน่าสงสารถ้าอย่างนั้นฉันจะภาวนาใหม่นะป้านะฉันจะภาวนาให้พี่วันจับได้ใบดำจะได้ไม่ต้องไปเป็นทหาร
ไอ้นั่นนี่
อะไรของป้า
เรื่องอะไรเนี่ยจะมาขัดขวางความเจริญการก้าวหน้าของลูกฉันฮะอีนางหญิงแพทย์สยา
โอ้ยนี่ป้าเป็นอะไรกันแน่เนี่ย พี่แม่พี่เป็นอะไรพูดกลับไปกลับมาอะไรจะเอายังไง
โอ้ยช่างแม่เถอะ
ช่างแม่มึงอะดิ
ไม่ใช่
ช่างแม่เขาเถอะ
ช่างแม่ฉันเถอะ
ไม่ได้ว่าแม่แม่จ๋า
นั่งรอดีกว่านั่งรอดีกว่า
เออ
เฮ้ยไปดูที่ข้างใน
จำปาฝากแม่ด้วยนะ
เดี๋ยวท่านเรียกแล้วก็ไม่เดี๋ยวก็หาว่าไม่มา
ใช่ เอา เฮ้ย
อะไรวะ
หน้าคุณ
คุณ
เมื่อวานที่ผมหลอกของเงินพี่เนี่ยผมมีเหตุผลครับ
ยังไง
ก็ผมเนี่ยขาขาดสองข้างแล้วผมก็อยากจะมาคัดเลือกทหารคนขาขาดอย่างเงี้ยจะไปหางานหาเงินที่ไหนล่ะครับผมก็ต้องขอตังค์พี่มาเพื่อเป็นค่ารถมาคัดเลือกทหารที่นี่ไงครับ
ก็ไม่บอกอย่างนี้แต่แรกขอกันกินดีๆก็ได้นี่ไม่ต้องมาหลอกกัน เอานี่ฉันมีอยู่10 บาทนี่เอาไปรักษาขาสาแขนซะ
โอ้ยจะบ้าเหรอเขาเป็นตั้งหลายโรคให้10 บาทมันจะพอที่ไหนเล่า
เอ้าก็มีแค่นี้อ่ะ
เอาไปเลยพี่เดี๋ยวเอาไป20เลยนี่เก็บติดตัวไว้นะพี่นะ
ขอบคุณครับ
ผมก็ขอโมทนาสาธุให้ขาพี่งอกเร็วๆนะ
ครับคนไม่ใช่จิ้งจก
ผมไม่อยากไปอะพ่อครับ
ฉันไม่อยากให้ลูกไปเป็นทหารนะพี่
แม่ผมไม่เอาแล้วแม่
พี่ฉันไม่อยากลูกพี่ลูกไปเป็นทหารนะพี่คิดดูนะเราเลี้ยงดูลูกเลี้ยงอย่างทนุถนอมยุงไม่ให้ไต ไลไม่ให้ตอม
ถ้าผมไปเป็นทหารแล้วถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปใครจะสืบสถุนพ่อ
สกุล
เนอะลูกนะพี่ช่วยลูกหน่อยสาธุขอให้ลูกเนี่ยนะจับได้ใบดำและให้นางสมสวยเนี่ยมันจับได้ใบแดงแท้สาธุ
อะไร
ทำไมอ่ะ
คุณนายจะมาแจ้งอะไรสมสวยล่ะสมสวยก็ไม่อยากเป็นทหารหรอกที่มาวันนี้ก็คุณนายลากสมสวยมา
นี่ฉันว่านะสภาพแกเนี่ยนะอยู่ในประเภทดีหนึ่งประเภทหนึ่งเลยแหละฉันจะบอกให้อย่างแกเนี่ยเหมาะไปเป็นทหารลูกฉันเนี่ยแกดูสภาพลูกฉันสิเนี่ยไหนจะความดันเบาหวานล่าสุดเนี่ยมันเป็นมะเร็งนะ มันเป็นทหารได้ยังไงแกไม่สงสารลูกฉันหรอใช่ไหมลูก
อันนี้แม่แช่งผมใช่ไหมครับ
เงียบเลยเงียบเลยใจเย็นๆก่อนที่แม่กาดำเฮ้ย
ฉันชื่อกาหลง
ใจเย็นก่อนแม่กาหลงอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเลยลูกเรานี่ยังไม่รู้เลยว่าจับได้ใบดำใบแดงและอีกอย่างนะการไปเป็นทหารเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายเราน่าจะภูมิใจกับไอ้ช้างมัน
นี่ทำไมพี่พูดอย่างเงี้ยฮะพี่กำนัด
กำนัน
เรามีลูกคนเดียวนะแล้วถ้าเกิดลูกเราเนี่ยมันเป็นอะไรไปใครจะมีไปสืบสกุลลูกเราอะฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันเรื่องของฉันมาฉันไม่ยอมให้ลูกคนเดียวของฉันเนี่ยไปเป็นทหารเด็ดขาดแล้วเนี่ยพี่ดูหน้าตาลูกเราสิฮะหน้าตาอย่างลูกเนี่ยมันเหมาะไปเป็นทหารซะที่ไหนมันออกจะหล่อเหมือนดาราช่อง3อะไรนะชื่อพระเอกอะไรนะ นรกอะไร นะ เดช พี่คิดดูสิหน้าออกจะเหมือนณเดชน์ไปเป็นทหารอ่อนแอเนี่ยเพื่อนล้อตายเลยอะ
ครับแม่
ในฐานะที่พ่อเป็นกำนันพ่อมีเงินพ่อจะทำ
พ่อมีเงินเหรอ
มีสิ
ทำไมไม่ไปฉีดหน้าตาให้ดูดีขึ้นหน่อย
เก็บไว้ให้ลูกไง
พ่อขอโทษครับพ่อ
จะดูเงินพ่อไหมลูก
ไหนพ่อ พ่อรวยจริงเนี่ยพ่อต้องช่วยผมนะ
พ่อจะทำทุกวิถีทางให้ลูกของพ่อไม่ได้เป็นทหาร พ่อเนี่ยนะจะคัดคนเนี่ยไปคัดเลือกแทนลูก
จะเยอะ
ใครล่ะ
แล้วใครจะให้ใครไปเป็นอ่ะ จะให้แม่ไปเป็นทหารแทนพ่อบ้าหรือเปล่าแล้วมองไปทางนี้
ไหนอะ
นี่ก็มองไปนี่
มองไปทางไอ้นู้นเนี่ยไงมันก็ต้องได้เป็นอยู่แล้วล่ะ
ต้องมึง
คุณนายก็จะให้สมสวยเป็นตะพืชตะพือนั่นแหละสมสวยถ้าสมสวยไปเป็นนะคนทหารอ่ะเขาจะต้องข่มขืนสมสวยแน่เลยอ่ะ
โอ้ยสมสวยแกสบายแล้วแกจะได้มีผัวทั้งกรม
มาพร้อมแล้วก็นั่งให้เป็นที่เป็นทาง
ลุงกำนัน
เอาลุง เมื่อกี้ลุงเดินมาขาลุงไม่เป๋แล้วเหรอ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ถามจริงอะทำไมถึงเป๋เป็นอะไรมาเนี่ย
โอ้ยไม่อยากจะเล่าเลยจริงๆบอกตรง
อยากรู้ประวัติลุงอะครับ
ตอนสมัยเป็นทหารรู้จักรุ่นไอ้จงอางศึกไหม
จงอางศึกทหารเสือพรานที่เวียดนามนี่ครับ
ใช่ที่ไปรบที่เวียดนาม
ลุงเป็นรุ่นนั้นเหรอ
โอ้โหเป็นหัวหน้าหน่วยเลย
โอ้โหแล้วยังไงครับ
ออกลาดตระเวน เดินไป ทึบนำหน้าเขาเลย พวกอยู่ห่างไกล10 เมตรเลย
ครับผม
เดินไปปั๊บปั๊บปั๊บ เหยียบไปเสียงดังแก๊ก
กับระเบิด
กำมังเข้าหมา
แต่กระบังเข้าหมาแล้วมันอยู่ในสนามรบอ่ะที่ผมถามเนี่ยหมายถึงว่าขาเนี่ยเป็นอะไร
นั่นแหละเหตุมาจากกระมังเข้าหมานั่นแหละ
ทำไมฮะ
พอดังแก๊กปั๊บ มันไม่ให้ตูมไปดิ หมาหลุมกัดขาสิ
ไปเหยียบข้าวมัน
มันคิดว่าจะไปแยกข้าวมันกิน
หวงข้าว
เอาต่อไปจะเช็คชื่อนะ
เดินมาเลยลุงเดินมาเช็คเลย
ใครมาก็ขานด้วย
เมื่อยไหมอ่ะ
อ้าวช้างใหญ่ใจมด
มาครับ
นายสวัยวิทวิว
มาครับ
นายบุญมาบ้างไหม นายบุญมาบ้างไหม
มาบ้าง
มาไหมล่ะ
ผมชื่อบุญมาเฉยๆครับ
นามสกุลบ้างไหมไม่ใช่เหรอ
อ๋อมาบ้างไม่มาบ้างครับ
เอา เรียกชื่อก็มาครับสินายวันชัยใจประซิว
มาครับ
นายเผด็จศึกคึกโคม
ครับ
โอ้โห ชื่อดุมากเลย ใครอะขอเห็นหน้าหน่อย
สมสวยเองค่ะ
ตายแล้วชื่อไปสมกันหน้าเลย เอ้าถ้ามาพร้อมกันแล้วคราวนี้ก็เข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งได้
เอาทั้งหมดเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้วมาได้เลยเข้าแถว เร็ว อย่าเสียเวลาตรงนี้
ทั้งหมดแถวตรง เอานับ
1
3
4
5 6 7 8
9
ใครเขียนบทให้กูขาเป๋วะ แค่พะวงบทก็พอต้องมาพะวงขากูอีกเนี่ย เอ้า ที่เช็คชื่อ5คนมัดทำไมต้อง9คน
เอาไม่รู้สิครับเกินมาไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้ผู้การบอกว่าทั้งหมดเข้าแถว
ญาติไม่เกี่ยว
พ่อไม่เกี่ยวพ่อ
เข้ามาทำไมอ่ะ
แล้วสั่งก็บอกว่าทั้งหมดนี่คะ
หมายถึงทหารที่มาคัดเลือก
ญาติไม่เกี่ยวนะครับ
แค่นี้ครับ
มี5คนครบใช่ไหม
ครบแล้วลุง
ทั้งหมดแถวตรง หัวแถวนับ
1
2
3
4
โอ้โหไม่ได้กินข้าวกินปลามาไงฮะ
เลยเช้า
เวลานับหนักแน่นสิแต่ทหารน่ะ
ยังไงครับ
เวลาสั่งนับเลย1 2 3 4 1 2 3 4เลย
อ๋อแบบนี้แหละครับ
ครับ
เข้าผม1 2 3 4 1 2 3 4
แบ่งให้เพื่อนนับด้วยนับคนเดียวสมดแล้วเพื่อนเอาอะไรนับเรา
ครับผม1
2
อะไรนะ
2
2ไม่ใช่2อยู่ซะเคยเนี่ย
เข้มแข็ง
ชัด
2
3
4
5
4 4
4 4
โอเคนับแล้วสะบัดหน้าด้วย
ยังไงครับ
1 2 3 4
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โห
ปากนี่ห้อยเหมือนสายยางเลยครับ
สะบัดเลย
สะบัดหน้าเลยนับ
1
ดีมาก
2
3
มาดิ จะไปไหนแล้ว ขอนับแถวกันอยู่
4
เอานับดิ
ทำไมไม่หันไปนู้นน่ะ
ไม่หันไปนู้นน่ะ
ฮะ
ต่อไปจะให้นับไวๆนะ
ครับผม
นับ
ไว
ตลกใช่ไหมเนี่ย
เอาก็ บอกนับไว
ไวๆไปถึง1 2 4 1 2 4อะไรอย่างงี้
ครับ
ครับผม นับไวๆนะครับ
ผม
เอา
1
4
ไวกว่านี้อีก
1
ไวกว่านี้อีกไวอีกไวขึ้นไวไว
4 โอ้ย จะไวอะไรขนาดนั้นฟังไม่ทัน
มันไวเกินไป ต่อไปจะไม่เรียง
ไม่เรียง
ไม่ถึงปากใครคนนั้นนับ
ครับ
ระวัง
ปั๊บ
มารถคันเดียวกับไอ้ไวๆวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ปั๊บอย่างนั้นเราอยู่ตำแหน่ง4แล้วก็4สิ
4
5 5ไวมาก
4 4
สยอง
สยองมีไหน2
2 2 2
4
2
4
2
4
2
4
2
4
2 2
4 4
2
4
2
อะไร
ไม่มาถึงตั้งทีตกใจไปหมดแล้วเนี่ย
ของเราอะไรอ่ะ
3
4
3
2 1
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไม่ทันกูหรอก ไม่ทันกูหรอก
ไหนที่อะไร
โทษนะคะ
อะไรครับคุณป้า
ข้างในโต๊ะว่างหรือยัง
เอ้า นี่ไม่ใช่ร้านอาหาร
เดี๋ยวนึกว่าแขกเต็มโต๊ะ
ต่อไปจะให้นับเป็นจังหวะนะ
ครับผม
เป็นจังหวะสามชา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สองสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สองสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
3 3
สองสองสอง
3 3
สองสองสอง
3 3
สองสองสอง
3 3
ตะลึงตะลึงตะลึง
ตะลึงอะไร ตะลึงอะไร
ฮ่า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 
ยังไม่ถึงเลย
ไปตบตะลึงกูก็ไม่ได้เลย
หนึ่ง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 
สองสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
3 3
สองสองสอง
3 3
สองสองสอง
3 3
สองสองสอง
3 3
เข้าที่สาขา
ตีเลย
ไปตัวนี้ก่อนเล่าลุง
แล้วแต่สิแล้วแต่
เมื่อกี้ยังไปตัวนั้นอยู่เลยอะ
ลุงนี่จริงๆเลย 5 5 5 5 5 4
5 5 5 5
4 4 4
5 5
4 4 4
3 3
สอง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 
หนึ่ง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 โอ้โหไปที่อื่นบ้าง
ตะคริวกินตะคริว
นวดนวดนวด
แหมนานๆมาตับใหญ่แล้วนะลุง
จะมีท่านนายพลดูไม่ดูมาจากเผ่ากุ๊บกับ
อ๋อที่เขาจะเอาไปเป็นทหารเนี่ยเหรอ
จะคัดเลือกทหารไปอยู่เผ่าเขา
นายพลดูไม่รู้จักเผ่ากุ๊บกับ
เพื่อไปปราบศัตรูที่นู่น
เขามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ทำความเคารพเฮ้ยพวกเรา
ดูไปดูเข้าไปเลยเฮ้ย
นายพลมาแล้ว
ได้สิได้สิไอ้สิสิสิ เฮ้ยบรมได้ที่เส
ดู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 มันดำ
ไอ้ดำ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 
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ดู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 มันดำ
ไอ้ดำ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 
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ดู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 มันอำ
ตอบ
ทำไมถึงอำกับฉันได้ ดูดูดูเมียคุณก็ดำ ที่เมียคุณดำคุณเนี่ยได้ ไอ้เหี้ย ตอนนี้แค่ไหนเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะเซบาเซีย
เฮ้ย
ไอ้ที่คนอะไร
อะไรนะ
ไอ้ที่คนอะไรเขา
พูดอะไร
เอา ทักทายทักทาย
ที่ไม่ต้องมา
อันที่พอ
โอเค
อาทิตย์ทำไมไหม
อะไรฮะหมายความว่าไง
เป็นการทักทาย
เลยฮะนึกว่าชวนไปบ้านผีสิง